สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับ เมื่อวานนะครับได้ต้นนี้มาใหม่เลยนะครับสองต้นนี้นะฮะ ก็คือเป็นฝรั่งพุทรานะครับ ฝรั่งพุทราเนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกหลายๆหลายๆชื่อตามพื้นที่ของเขานะครับ เดี๋ยวจะพาเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ มีหลายชื่อเรียกตามพื้นที่ของเขาไม่ว่าจะเป็นฝรั่งท้ายวังนะฮะหรือว่าฝรั่งฮ่องเต้นะครับ แต่ที่ผมเรียกเนี่ยผมจะเรียกเป็นฝรั่งพุทรานะครับ เพราะว่า ให้รู้เลยนะว่าแบบเป็นฝรั่งหรือว่าเป็นพุทรานะฮะนี่คือลักษณะใบของเขานะครับ นี่คือลักษณะดอกของเขาเดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆนะครับ คือเขาจะมีความเด่นอยู่ที่ใบนะครับ แล้วก็มีความเด่นอยู่ที่ชื่อนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะพาเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ นี่คือลักษณะใบของเขานะครับ ใบของเขาคือพืชแบบนี้ใบลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ เนี่ย ใบของเขาเป็นลักษณะแบบนี้ ผมยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่ามันเป็นต้นอะไรนะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือเป็นต้นฝรั่งพุทรานะครับ ต้นฝรั่งพุทราเนี่ย ลูกของเขาเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมเหมือนฝรั่งขี้นกเลยนะครับเขาจะติดดอกง่ายนะครับ ใบสวยนะฮะเหมาะสำหรับปลูกในบ้านนะครับ คือจะบอกว่าแต่ละยอดที่เขาโผล่ออกมาเนี่ยใบจะมีดอกแต่ละยอดเนี่ยจะมีดอกเล็กๆเต็มไปหมดเลยทุกคน นะฮะจะมีดอกเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยนะฮะจะมีดอกเล็กๆเต็มไปหมดเลย แล้วลักษณะลำต้นของเขาเนี่ยผมจะให้ดูนะฮะลักษณะลำต้นของเขาก็คือจะเป็นลักษณะลำต้นแบบนี้เลยนะครับ ขอโทษนะขอดูหน่อยต้องพูดกับเขาเพราะๆนะครับ <laughs> เนี่ยนะฮะคือลักษณะลำต้นอะไรต่างๆนะเหมือนต้นฝรั่งไม่มีผิดเลยนะครับ เหมือนต้นฝรั่งไม่มีผิดเลยนะครับ แล้วทีนี้ดอกของเขาเนี่ยก็คือเหมือนดอกฝรั่งเลยนะทุกคนเนี่ย ดอกของเขาเนี่ยจะเหมือนดอกฝรั่งเลยนะครับ นี่ กิ่งนี้นะฮะออกลูกด้วยนะเหมือนฝรั่งเลยนะฮะ เหมือนฝรั่งเลย แล้วพอมันสุกเนี่ยเดี๋ยวผมจะ มาผ่าให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ว่ามาผ่าแล้วก็มาชิมให้ทุกคนได้เห็นนะฮะ ว่า ทำไมเขาเรียกฝรั่งพุทรานะฮะ แต่มีคนบอกว่าแต่ละท้องที่เขาเรียกแบบเหมือนฝรั่งท้ายวังฝรั่งฮ่องเต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยเห็นสักทีว่าต้นฝรั่งเนี่ยมันใบเป็นแบบเนี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเรียกฝรั่งพุทราดีกว่าเนาะ เพราะว่าคนที่เอามาส่งอ่ะเขาจะเรียกว่าฝรั่งพุทรานะฮะ อันนี้คือดอกที่เขาบานนะครับ นี่คือดอกที่เขาบาน คือแต่ละกิ่งแต่ละกิ่งแต่ละ ยอดที่เขาโผล่ออกมาเนี่ย มีดอกมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ เหมือนดอกนี้อ่ะเหมือนกิ่งนี้ นะครับ ดอกเต็มไปหมดเลยนะครับเขาติดผลง่ายนะครับ ใบสวยนะฮะผมว่าเหมาะสำหรับปลูกในบ้านมากเลยนะครับนี่คือต้นที่2นะครับ นี่ต้นนี้นะครับ มีลูกด้วยนะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับ มีลูกด้วยลูกก็เหมือนลูกฝรั่งทั่วไปเนี่ยแหละครับ ลูกก็เหมือนลูกฝรั่งทั่วไปเนี่ยแหละฮะ นี่นะฮะมีลูกด้วยนะครับ อยากชิม แต่มันยังเล็กอยู่ ชิมเข้าไปก็คงจะมีแต่รสฝาดนะมั้ง แต่เขาบอกว่ารสชาติมันจะหอมอร่อยนะฮะเหมือนฝรั่ง รสชาติมันจะหอมอร่อยเหมือนฝรั่งขี้นกนะครับแต่ ลูกของเขาอ่ะจะเท่าๆกับพุทรานมสดเลยนะครับเขาบอก คนขายนะฮะเขาบอกมา เนี่ยครับดูใบดูช่อเขาแต่ละช่อนะฮะมีแบบดอกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยโผล่ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย แล้วลักษณะฟอร์มของเขานะครับ ดูลักษณะฟอร์มของเขาต้นของเขาเนี่ยก็จะเหมือนต้นฝรั่งเลยนะฮะ หรือว่าผมไม่แน่ใจว่าต้นพุทรามันต้นยังไงนะครับ นี่นะครับก็มานำเสนอกันให้เห็นนะฮะพืชอะไรแปลกแปลกสำหรับผมนะแต่บางคนก็คงอาจจะเคยเห็นแล้วก็คงอาจจะคลุกคลีกับเขามานะครับ แต่นี่คือมันแปลกสำหรับผมก็เลยอยากจะมานำเสนอให้ทุกคนได้เห็นนะครับ นะฮะอยากจะมานำเสนอให้ทุกคนได้เห็น นี่คือ ฝรั่งพุทรานะครับทุกคน ใครที่ไม่เคยเห็นก็ แบบดูไว้นะครับในอนาคตข้างหน้าก็ของเราก็อาจจะ รับออเดอร์มานะครับตัวนี้ นะครับ นี่คือฝรั่งพุทรานี่ดูทุกคนดูดอก เล็กๆสวยใช่ นะครับ โอเคนะครับมาแบ่งปันให้รู้ให้ได้ รู้จักกันนะครับว่ามันมีพืชแบบนี้ขึ้นมานะฮะ ทุกคนมันมีพืชแบบนี้ด้วย นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่เท่านี้นะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอ้ยดู ลูกของเขาลูกนี้เนี่ย น่ากินน่ากิน โอเคนะครับบ๊ายบายครับ